If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ทรงดูดีมากเอดูการ์ดปาค้นหาแข้งชาวบราซิล สนใจเจ้าหนูเขากองหน้าดาวรุ่งจากทีมฟูมิเนเซ่ ทีอาโกแฟเรรานักข่าวบราซิลชื่อดัง และนักข่าวสายข่าวของสโมสรทีมฟูมิเนเซ่รายงานข่าวล่าสุดว่าปืนใหญ่กำลังมีความสนใจคว้าตัวเขาเอเลียสกองหน้าชาวบราซิลในวัย 17 ปีของฟูมิเนเซ่ไปร่วมทีม โดยเอดูการ์ดปาพร้อมที่จะเคลื่อนไหว และเข้าติดต่อกับผู้บริหารของทีมฟูมิเนเซ่สำหรับเขาเอเลียสทำผลงานยอดเยี่ยม โดยเฉพาะกับทีมชาติบราซิล รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และยังได้รับการชื่นชมว่าจะเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลในทีมเยาวชนของฟูมิเนเซ่ และนอกจากนี้นักเตะยังมีความสนใจจากทีมบาร์เซโลนาที่จับตามองอยู่เช่นกัน ผมยอมรับว่าทีมปืนใหญ่อยู่ในช่วงที่ดี หลังจากที่พวกเขาเอาชนะทีมแมนซิตี้ได้ แต่ผมคิดว่าเกมลอนดอนดาร์บี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ทีมเชลซีจะเป็นฝ่ายเอาชนะปืนใหญ่ ทีมของโปเชตติโน่กำลังดี และแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ บวกกับการเล่นในบ้าน ผมจึงคิดว่าทีมเชลซีจะเอาชนะในเกมนี้ และทำสถิติเอาชนะ 3 เกมติดต่อกันได้สำเร็จ เงื่อนไขดีลซื้อขายดีแคมไรและทีมขุนค้อนมีสิทธิ์คว้ามิดฟิลด์ของปืนใหญ่ ฟุตบอลทรานเฟอร์ออกมารายงานข่าวว่า ทีมขุนค้อนทำเงื่อนไขกับปืนใหญ่ว่า สามารถเซ็นสัญญากับเอมิลสมิธโรได้ หลังตัดสินใจขายดีแคมไรกัปตันคนเก่งให้กับปืนใหญ่ เมื่อช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนสำหรับทีมขุนค้อนยอมปล่อยตัวดีแคมไรให้ย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่ หลังจากพวกเขาประสบความสำเร็จในการต่อรองค่าตัวของดาวเตะทีมชาติอังกฤษ สูงถึง 105 ล้านปอนด์ราว 4,727 ล้านบาท ในขณะที่อดีตสตาร์ของทีมขุนค้อนตอบแทนสโมสรใหม่ได้อย่างคุ้มค่า อย่างไรก็ตามเว็บไซต์เจ้าดังกล่าว ออกมาแฉว่าทีมขุนค้อนทำเงื่อนไขกับปืนใหญ่เอาไว้ว่า พวกเขาจะต้องเป็นทีมแรก ที่มีสิทธิพิจารณาว่าจะเซ็นสัญญากับเอมิลสมิธโรหรือไม่ เนื่องจากทีมขุนค้อนได้เล็งแข้งทีมปืนใหญ่เป็นเป้าหมายแรก ก่อนตัดสินใจหันไปดึงตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสสตาร์ทีมชาติกาหน้าเข้ามาร่วมทัพแทน ด้วยเหตุนี้จึงหมายความว่าทีมขุนค้อนเป็นทีมแรกที่มีสิทธิ์ระบุว่า เขาพร้อมดึงตัวเอมิลสมิธโรหรือไม่คิดเซ็นสัญญากับเป้าหมายรายนี้ หากถึงเวลาที่มิเกลอาเตต้าตัดสินใจปล่อยแข้งส่วนเกินออกจากทีม โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เขายังไม่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงเลย แม้แต่เกมเดียว และเหลือสัญญากับปืนใหญ่ถึงปี 2026 อย่างไรก็ตามเอมิลสมิธโรเมื่อไม่นานมานี้เขาถูกเชื่อมโยงกับทีมนิวคาสเซิลแต่เทพโรมาโน่นักข่าวชื่อดังเผยว่าเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทีมสาลิกาดงไม่มีแผนดึงตัวขุนพลของทีมปืนใหญ่สำหรับชื่อของเอมิลสมิธโรถูกระบุถึงแต่เป็นอีกครั้งที่ผมไม่เห็นถึงความคืบหน้ากับทีมนิวคาสเซิลในตอนนี้ต้องรอดูกันอีกครั้งในช่วงใกล้เปิดตลาดมกราคมอย่างที่ผมบอกมาตลอดทีมนิวคาสเซิลไม่สนใจเซ็นสัญญากับใครในตอนนี้ และต้องรอดูว่าพวกเขาจะเข้ารอบในแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก่อนพิจารณาถึงการเสริมทีมแรมเดลผู้รักษาประตูปืนใหญ่เริ่มหวั่นใจกลัวตัวเองไม่ติดทีมชาติอังกฤษหลังหลุดมือหนึ่งให้กับทีมในเวลานี้แรมเดลผู้รักษาประตูสำรองของปืนใหญ่ออกมายอมรับว่ารู้สึกมีความกังวลใจที่ตัวเองอาจจะหลุดทีมชาติอังกฤษหลังหลุดการเป็นตัวจริงให้สโมสรในเวลานี้ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางแรมเดลได้ย้ายจากทีมเชฟฟิลด์มาอยู่กับทัพปืนใหญ่ด้วยค่าตัว 24 ล้านปอนด์ราว 1,061 ล้านบาทเมื่อช่วงตลาดหน้าร้อนปี 2021 ก่อนจะแย่งมือหนึ่งมาจากแบรนด์เลโนและกลายเป็นตัวหลักของทีมได้อย่างรวดเร็ว โดยตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงสนามให้กับทีมปืนใหญ่ไปถึง 77 เกมในทุกรายการและมีส่วนช่วยให้ทีมคว้ารองแชมป์ลีกมาครองเมื่อฤดูกาลที่แล้วและกลับไปเล่นในรายการของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งในปีนี้ อย่างไรก็ตามตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาทีมปืนใหญ่ได้จัดการคว้าตัวดาบิดรายาผู้รักษาประตูชาวสเปนในวัย 28 ปีมาจากทีมผึ้งน้อยด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลโดยมีออปชั่นซื้อขาดได้ในราคา 27 ล้านปอนด์ราว 1,193 ล้านบาทในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าโดยหวังจะนำมาร่วมทีมเพื่อแข่งขันกับแรมเดล แต่ผ่านไปเพียงแค่ 4 เกมในเกมลีกมิเกลอาเตต้าก็จัดการแรมเดลเป็นสำรองกลายเป็นมือสอง พร้อมกับใช้งานดาบิดรายาเป็นตัวจริงในเกมสำคัญนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทำให้สถานะของการเป็นมือหนึ่งให้กับปืนใหญ่ของแรมเดลสั่นคลอนทันที และในฤดูกาลนี้ทางแรมเดลเพิ่งจะได้ลงสนามให้ปืนใหญ่ไปเพียง 6 เกมเท่านั้นโดยเป็นเกม FA คัพเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เกมในลีก 4 นัดและเกมคาราบาวคัพอีก 1 นัด ในขณะที่ในทีมชาติอังกฤษแรมเดลต้องแข่งขันกับจอร์แดนของทีมทอฟฟี่แซมจอห์นสตันของปราสาทเรือนแก้วและนิกโป๊กจากนิวคาสเซิล จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แรมเดลออกมายอมรับว่าเขารู้สึกหวั่นใจกับโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร 2024 ที่จะแข่งขันที่ประเทศเยอรมันในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้าโดยกล่าวว่าใช่เลยนี่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไรก็ตามผู้จัดการทีมชาติแกเรต เซาเกตเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเขายังคงเชื่อมั่นในตัวนักเตะที่เขาเคยทำงานด้วยกันมาก่อน หลายคนคงเห็นว่าคาวินฟิลิปและแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามให้กับทีมของพวกเขา แต่พวกเขาก็ยังคงมีชื่อในทีมชาติและเมื่อได้รับโอกาสลงสนามพวกเขาก็ยังคงทำได้ดีถ้าหากว่านำมาเปรียบเทียบกับในกรณีของผมแล้วมันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้น แต่แน่นอนว่าเหนือสิ่งอื่นใดผมอยากกลับไปเป็นมือหนึ่งของสโมสรอีกครั้ง ต้องทำให้ได้สำหรับพอลเมอร์สันออกมาชี้ว่าจุดที่จะทำให้ปืนใหญ่ต้องก้าวผ่านหากอยากลุ้นแชมป์ลีก วันที่ 19 ตุลาคม 2023 พอลเมอร์สัน ตำนานปืนใหญ่ และนักวิเคราะห์ลูกหนังชื่อดัง ออกมาชี้ว่าทีมปืนใหญ่ ภายใต้การนำทีมของมิเกลอาเตต้า ผู้จัดการทีมชาวสเปนต้องก้าวผ่านไปให้ได้ หากอยากลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แบบเต็มตัวไปตลอดฤดูกาล ทั้งนี้ปืนใหญ่จะบุกไปเยือนทีมเชลซีในคืนวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม ทำให้พอลเมอร์สันมีความเชื่อว่า ถ้าหากทีมของมิเกลอาเตต้าบุกไปเอาชนะได้ จะเท่ากับว่าเป็นการประกาศศักดาในการลุ้นแชมป์ลีกเต็มตัว หลังเพิ่งเปิดบ้านสามารถเอาชนะทีมแมนซิตี้ 1-0 พอลเมอร์สันออกมาระบุว่าทีมปืนใหญ่จะบุกมาเยือนทีมเชลซี ผมว่ามันน่าสนใจมาก นี่คือเกมที่สำคัญสำหรับทีมของมิเกลอาเตต้า นี่อาจจะบอกอะไรหลายอย่างได้เลย ถ้าพวกเขาสามารถบุกไปเอาชนะได้ พวกเขาก็จะได้รับการยอมรับว่าคือผู้ท้าชิงระยะยาว ลูกชายของเรเยสผู้ล่วงลับเซ็นสัญญาเป็นแข้งอาชีพกับราชันชุดขาว อันโตนิโอเรเยสจูเนียร์แข้งชาวสเปนวัย 16 ปี ซึ่งเป็นลูกชายอันโตนิโอเรเยสอดีตนักเตะปืนใหญ่และทีมชาติสเปน ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี 2019 ได้ตกลงเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับราชันชุดขาวอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากทำผลงานได้โดดเด่นในทีมเยาวชนของสโมสร สำหรับเรเยสจูเนียร์ออกมากล่าวว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากในชีวิต หลังจากได้เซ็นสัญญากับชุดขาว และอยากจะขอบคุณทุกคนรวมทั้งครอบครัวที่มีความเชื่อมั่น และสนับสนุนเขามาตลอด หลังจากนี้จะทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อไปให้ได้ไกลในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ นักเตะวัย 16 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในทีมระดับจูเวนินบีหรืออายุ 16-18 ปี และถูกเรียกขยับให้ไปเล่นในทีมระดับจูเวนินเอหรืออายุระหว่าง 17-19 ปี